สิน อ่ะมาดูสินเจริญยนต์กันมาเนี่ย ช่วงล่างนี่เป็นสองร้อย บัมเดกินยี่สิบสาม มอเตอร์กายาบ้า ใครครับนี่เสียต้องนี่นี่ ฮะต้อง เสียต้องนี่ครับเองเลยนี่ เซียนยังเซียนยัง ขับคล่องยัง <laughs> แล้วตอดมือแล้ว กำลังกลางอุ้มครับนี่ โอ้คันนี้จวดมากเลยครับเนี่ย สินเจริญยนต์สองพันสิบเจ็ดซุปเปอร์คิง เอาเทเลอร์มาเก็บครับ วันนี้จะเป็น ยอย อาทิตย์ นี่ครับ
ไปไปไปรีบมาแบบ
<laughs> ตอนน็อกเราเครื่องไม่เป็นไรนี่ตูม เหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่ได้ทำไมมันเลยถ่ายแต่น้ำมันเครื่องเติมน้ำ น้ำมันเครื่องจริงไหม
อ๋อ
มันออกปั๊มน้ำมันออกดูเนี่ยเอ๊ะปั๊มน้ำดูระบายตรงนั้น
อืม
รั่ว
ดับเลยใช่ไหม
นอกข้ามือนี่
<laughs> เคลียร์ไปนี่เรียบร้อย
จอดทิ้งไว้เช้ามาเติมน้ำเลย เติมน้ำลงไปโจ่เลย
อ๋อ สตาร์ทติดปกติ
อืม
เนาะ ดีเนาะชาบเชฟไม่ไปมั้งเนาะ ไม่น่าเชื่อเนาะ
มันฟุกมันฟุก
ปกตินี่ถ้าน้ำแพงนี่เรียบร้อยเลยเด้นี่
เพิ่งเห็นอ่ะเพิ่งเคยเห็นนี่
เออ
เอ็งว่าไม่รู้ทุกแรกจะได้เจไฟแม่งฟุกใช่ป่ะ
เครื่องอะไรก็ได้ปกติมันเดิมมือเก่า
เออ
ไอ้ยะ
ยังแรงเหมือนเดิมเนี่ย มันก็ไม่เห็นมีควร
เออ
อันนี้
น้ำแห้งปกติอย่างน้อยก็ต้องว่าต้องน้ำบึงแล้ว
แต่มันอันนี้อยู่ไอ้ปเก็นฟ้าสูบมันน่าจะอันนี้เพราะว่ามันมีอากาศออกมานาน
น่าจะโกงเนาะ
อืม
ปะเก็นน่าจะซึม ยังแรงเหมือนเดิมเนาะ
ยังไง
อ่ะ ได้สายพานรถสายพานรถ โอ้ ตั้งตั้งตั้งไอ้ตั้ง ตั้ง เฮ้ยสายพานรถ ตั้ง สายพานรถ สายพานส่งเข่ารถ สายพานส่งเข่านะมันรถ สายพานรถอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> สายพานโตครับ เดี๋ยวสายพานมาแป๊บนึงครับ <laughs> ได้ได้พาเดี๋ยวไปดูข้างหน้า คันนี้จวดมากเลยครับคันนี้ คันนี้ก็แต่ง ใต้ดีมากเลยครับ ช่วงล่างก็จะเป็นสองร้อย มอเตอร์ก็เป็นของคายาบ้า ปั๊มก็จะ ได้กินยี่สิบสาม อ่ะได้แล้วครับเมื่อกี้ รุดนิดหน่อย เอาละครับ เกียร์ถือว่าเกียร์คล่องเกียร์ดีนะครับคันนี้เพราะว่าผมกับตะกอนผมก็อยู่ด้วยกันคันนี้แหละครับ เอาละครับไปแล้วครับ จะเป็นสินเจริญตัวสองพันสิบเจ็ดครับนี่ คนนี้สักกี่ปีเนาะสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองรุ่นเอาหกปีครับคันนี้ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเราซูมก่อนเนาะครับ อ่า โอ้ดูขาวไหลหน่วยดีครับ ฝนตกเมื่อกี้นี่ครับนี่ตกยุดก็เลยเกี่ยวต่อครับนี่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เปียกเท่าไรครับ
เฮ้ยเจนไอ้
อันนี้ก็จะเป็น
ไอ้จะดัดหางมันตกมา
มือสองนะครับครับสำรองไปก่อนมือครับจริงๆอยู่หนังอยู่ยัง นั่นเดี๋ยวครับแล้ว
ไม่ล่ะ
ไอ้เด็กเครื่องก้อยก็เด้งยังไงมันหักเลย
ยังไงพี่ๆก็อย่าลืมกดติดตามผมเด้อพี่น้อง
คนไอ้เขาสั่งพอดีเลย
ก็เด้งเครื่องก้อย
เข้ามาแล้วใครมาดูแล้วก็ช่วยกดติดตามช่องแสงทองลายซาวให้ผมเลยนะครับเด้อ
เครื่องไม่แรงเว้ยทุกไอ้เกน
เอาเอาได้แล้วถือว่ามันต้องประกาศดี
เออ
โอ้โหติดตึ้ง
บอก ลองบอกเองนี่เคยเหลือนี่ยายดองดอง กล้วยนอนอย่างนั้นมันกินหมด เองมาขโมยไอ้ยาคาตรงมุมนั่นเองโดแบกตาม ไอ้โยนขาม ไอ้โยนน้ำโยนใส่หน้าไอ้หน้าไอ้ลานเลย
เอาไปไล่หนูเด้อหนูสิบห้าตัว มาเช็คดูแล้ว
โอ้นี่นี่เช็คดูหนูแล้วใช่ไหมนี่
ฮะ
เช็คดูหนูไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้ว
อ๋อ
มันมีคุยมันไม่ออกหรอก
ของตา
ว่ามันออกมาไม่ได้กลับนะผมว่ามันไม่กลับรัง
นี่ของตาชาแกว่าจีสักสองอาทิตย์ไว้เขาเกี่ยวมดแล้วแกจะเลี้ยงหนูไว้ให้ตีตอนไปเกี่ยว แกบอกไว้อย่างงี้เองจะผมว่าเดี๋ยวผมเกี่ยวเสร็จก่อนผมจะมาช่วยไล่ตีอย่างงี้
เอาไว้เกี่ยวปีหน้า
พอได้เวลาได้ตอนเย็นๆได้พากันไปย่างหวังหนู
แข็ง เรื่องนัดเด้เป็นคนเองถูก
เออรถเขา
ไป
รถเขา
มาแล้วครับ
นัดคือ
ไม่เห็นเลย
มันมาลงนัดนะสนิท
เพราะแสงอัดเขาตาดิ
รถขนติดบ่อก็มีเด้ทำเส้นล่ะ
มันมันใหญ่ดิ
รถหลากรถไถหลาก
ไอ้ ไอ้ชุดก่อนเลยไม่คือหรอก
ผ่านคุณ จากคุณก่อนหาบาทง่ายเลย
มันน้อยโพด
ต้องไปเบรก
โอ้ยมูคน
จากคนเขาเบรกใส่โคกให้ผม
เป้อะไร มูทนายมูอะไรเขาคนรับจ้างคนด้วยกันนี่
อ่าคล่องแล้วนี่ว่าคนเกี่ยวนี่ฮะ
ลองหมดแล้ว
ปล่อยเรื่อยแล้วใช่ไหม
โอ้เสียนน่ะดิ
ปล่อยมือสองเรื่อยเลยคล่องแล้วใช่ไหมนี่แล้วแล้วต่อไปมือหนึ่งก็นั่งดู
เออ
จะเป็นคนใหญ่รถไถ ต้องไปบอกลูกพี่ต้องให้ได้นิดนึง
บอกกันไหมเดี๋ยวก็เวียนมาถึงอีก
ได้เสียต้องครับเองเลย
ย้อนตะกล้องเดี๋ยวเขาจะออกมาอีกตัวหนึ่งอย่างนั้นน่ะ
ต้องเอาขั้นใหม่เลย เจ้าของเมาเราบอกขายคันตลาดไปพอสองวันรถเครื่องนอกเสะ
<laughs>
กูจะขายให้มึงคันตลาดก็ว่า
ผมไม่เคยดูแบบไกลยัง
มาแล้วครับ
ถ้าสองสองสองไร่สามไร่ตรงนั้นนะเขาไถได้งามกว่านี้นิดหน่อย คิดว่าไม่ ปริมาณเดียวว่ามันจะสูงเดียวว่า
มาแล้วครับมา
พอลงไปมันก็แหงให้อีกขั้นหนึ่งมาว่าหาว่าไถ
ไปดีนะครับคันนี้เกี่ยวข้าวลมเขาได้นี่
ว่า
แน่นอนมากเลยครับ
ขึ้นไปหลายเลย
อ่า
เอา ลองทำไร
ตู้เหม็นทำยิงลมจากที
เลี้ยว
เหม็นทำยิงลมจากที
เลี้ยวหวานสองที่เลย
กี่ขาด
มันแรงเนาะ
โอ้มันง่ายดิ
ง่าย ผู้หญิงกับผู้หญิงมีค่าเท่ากัน ซักทีเดียวเองจบกันสัตว์
อ่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะไม่ไกลครับ
ข้าวก็ขอได้ถูก
ต่างกันนะ
โอ้เขาหน่วยดีจริงๆนะครับปีนี้
มันก็ไม่สูงนะมันไม่ล่มเลย
ดูไหลนะครับเต็มเต็มท่อเลยครับ
ข้าวน้องบัวปีนี่มันค่อยล่มนี่ว่ะ
ปีนี้ตัดเอาตัดไม่คือ
มีเวลา ฮะ
ครับไอ้ได้
เอาตัดนะหน้ามันดีดิ เอาตัดไม่คือเลย ทุกปีดีเลยเนาะโอ้ยโอ้
ตัดไอ้
ทุกปีดี เสียเลย
เอาแล้วครับ
วันไหนไม่ตัดคือ
เออ
ว่านายตุ้ม
อันนี้ทำก็ตั้งกวนาใหม่เลยครับกันนี้ตอนออกมาที่แรกก็ ช่างเขาก็ได้
เสียเลย
มาตั้งให้เลยครับเกี่ยววันแรก ตอนที่ซื้อมาที่แรกนะครับ
ลอง
เขาก็มาตั้งให้เรียบร้อย
ลองไปตัดนี่คือเรื่อยๆไร่อุ้มไร่ตุ้ม โอ้ยตัด จับขึ้นไป ลำจน เอาเจ็ดไร่เนาะ ตัด ผมอีก วานเขาเกี่ยวเราหลายหลายอุ้มเด้ก็ว่าแกไปตัดไม้เนาะ
ไอ้แซ่บไปไหน
ไอ้นี่โขกหัวน่ะ
พอต้องใส่
ไอ้ไอ้เกลือ ไม่ได้จับไว้เนาะพอตก
ท่ออะไรท่อพัดอุ้มนะ
พอพับขึ้นได้
แตกกี่เข็ม
ครับกิน
สามเข็ม <laughs> เออ เอาขนาดใครอยู่นะแมวนี่
วันจุวันเกี่ยวควายเกี่ยววันนั้นน่ะ
มาแล้วครับ
ไอ้ทางโคบานมันน่ะ
คนเฒ่าว่าแต่ตั้งไปก็ตายเลย มันตกน้ำตาย
คนตรงหน้าตายอีก เออ แต่ว่าเขาเอาวัวเมียนายกไอ้นายกมาเลยมา
มาแล้วมาแล้ว
ตัดไม้กัน นี่อะไรดอก
ภูเขาไหลดีครับ
ทางเนี่ยคุณทุกที่แรกทำเลย คุณทุกที่แรกทำเลยไม่ทำเลย
กำลังเครื่องไม่มีตกครับคันนี้ ตั้งกำนามาเดครับเจอเขาล่มเขาตั้งก็วิ่งได้เสมอครับคันนี้ ก็ทำมาแบบ ไหนก็จะลืมกดติดตามผมหน่อยนะครับเด้อ